ที่ได้พบเธอจังว่าเธอยิ้ม ที่ได้พบเธอจังว่าเธอยิ้ม ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
ซ้าย ตรง
ครับ
โอ้ย อะไรวะ
เสมหะใช่ป่ะ
<coughs> เออ
เมื่อกี้เราอยู่ห้องอากาศหนาว
เช็ค one two เออ
one two one two three four
<coughs> โอ้ยตาย
1 2 3 4
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมครับ
ครับ
วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนนะคร
สวัสดีคัรับผม
บต้าห์อู๋นะครับ
ออฟโรดนะครับผมพวกเราจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาครับ
รักไม่รู้ภาษาครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานของ FWD นี่รู้จักเป็นอย่างดีเลยใช่ไหม
ครับผม FWD Insurance นะครับ
เอ
นี่ต้องการความมั่นคงก็
อ
FWD ได้ครับ
ครับ แต่ว่าวันนี้รู้สึกดีมากเพราะว่าเรามาในฐานะนักร้องเนาะวันนี้ก็ได้มาร่วม
ครับ
stage อีกแล้ว รู้สึกแบบคิดถึงมากๆ เพราะว่าผมเองก็คิดถึงการกลับมาร้องเพลงแบบนี้บน stage สุดๆเลย
อ่าใช่แล้วก็วันนี้เรามีเพลงสุดพิเศษที่แบบเป็นซิงเกิลเดี่ยวของพวกเราด้วยได้ให้มาร้องให้ทุกคนได้ฟังด้วย ก็
ใช่ครับ
ไม่ได้หลายครั้งที่เราได้เอาเพลงตัวเองมาร้องแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเหมือนกันก็ขอบคุณโอกาสตรงนี้ที่ทำให้เราได้เอาเพลงตัวเองมาร้องด้วย
ใช่ที่นี่เป็น stage แรกของเป็นไดไมท์ที่ใหญ่ที่สุด
เออ
ง่ายๆด้วยป่ะ
ง่ายๆด้วยใช่ครับ
เอ อ ครับ
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรพิเศษที่ได้ท บนเวที
ครับก็จะมีการโชว์ perform มีโชว์ที่เราร้องด้วยกัน แล้วก็อยากได้ moment กับทุกคนมากกว่า อยากเห็นทุกคน enjoy แล้วก็สนุกไปกับพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
ใช่เห็นว่ารอบนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่
ก็คือแบบเราก็คง entertain แฟนคลับเพราะว่าเห็นว่ามารอตั้งแต่เที่ยงเลย
อ่า
มารอตั้งแต่แบบเรา sound check เลยก็ยังมี
ใช่ เขาบอกว่าไม่ใช่มารอศิลปิน sound check แต่ว่าเขาก็มาแบบว่า warm ด้วย
ใช
เออ่เขามา warm กันด้วย
ใช่ ครับ
ห่างหายไปนานเป็นไงบ้างครับที่กลับได้กลับมา
อ๋อ ก็หมายถึงการขึ้นเวทีใช่ไหมครับ
ไม่ใจแฟนคลับบ้าง
รู้สึกว่าเราดีใจครับ ล่าสุดก็ตอนที่ขึ้นกับ Last One ตอน Gotcha Pop เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆ แล้วแบบพอเราได้มาขึ้นคอนเสิร์ตตรงนี้อีกครั้ง เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้มีโอกาสมาขึ้นคอนเสิร์ตอีกแล้ว
ใช่ครับก็อยากจะบอกแฟนคลับไปว่าก็มันอาจจะหายไปสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านในการที่เราจะต้องสร้างผลงานตัวเองเนาะแต่อย่างผมเองผมก็จะบอกว่าปีหน้ามีขึ้นไม่ขาดสายแน่นอน
ใช่
เดี๋ยวผมจะออกเพลงมาเยอะๆเลย
อืม
แล้วก็อีกเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
ช่วงนี้ last one 5 คนพวกเราก็เตรียมซ้อมแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันแล้วนะครับที่งานฮาโลวีนนะครับที่ Flex นะครับ
อ่า ใช่ครับ ครับผมก็ผลตอบรับค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆครับ ล่าสุดก็ไปดูที่ Love in Translation Final EP มาก็เห็นแบบละแบบลูกค้าร้านเสี่ยวไทอย่างแบบว่าเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็หมายถึงว่าเขาเรียกว่าเติบโตขึ้นเป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นครับ
ครับคืออย่างใน TikTok เองอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมเล่น TikTok ใช่ไหมครับก็ผมก็ค่อนข้าง mass ไปทางตลกเลย <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีชาวต่างชาติอะไรเงี้ยมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยอันนี้ใช่นักแสดงที่มาจาก Love in Translation หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนเขาเริ่มดูเริ่มค่อยๆดูไปอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบดังมากแต่ว่ากระแสตอบรับในไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของด้านการแสดงแฟนคลับก็ชอบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกของการแสดงแล้วคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีผลงานต่อๆไปให้ได้ชมกัน
ครับ ครับ
แล้วแฟนต่างชาติกระแสเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็จริงๆเราก็ได้มีโอกาสจะได้มีไปทัวร์งานที่ต่างประเทศด้วยครับก็นั่นแหละก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้รู้จักกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ตอน Final EP ครับได้มีแฟนแฟนคลับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะมีทางยุโรป แล้วก็แบบแถวเอเชียบ้านเราก็มากันด้วยครับ
แล้วจะมีแฟนมีตให้แฟนๆไหม
ครับ
ในประเทศไทยต้องรอติดตามทาง Official เพราะว่าถามว่ามีไหมคงมีหลาย
ครับ
ๆ อีเวนต์ให้เราได้เจอกัน
ครับ
แต่ว่า fan meet หรือว่าคอนเสิร์ตหรืออะไรเดี๋ยวต้องรอ
ได้ต้องรอนะครับ แต่ว่าถ้าล่าสุดที่ประกาศใน Official ไปแล้วก็เจอกันที่มาเก๊านะครับผม
ใช่ครับ
ต้าห์อู๋อัปเดตอาการการป่วย
อ๋อ
อะไรยังไง
คือป่วย2รอบติดเลยครับรอบแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็เป็นไข้หวัดเนี่ยแหละครับด้วยฝนตกด้วยเนาะทุกคนก็คือมันก็มีการระบาดของเชื้อไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าก็แป๊บเดียวหายแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาเป็นรอบที่2ก็คืออาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษนี่ก็คือผมไปกินขนมของผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบอาหารเป็นพิษบวกกับตอนนี้อาหารเป็นพิษเราไปเล่นกีฬาต่อด้วยมันเลยเสียน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียน้ำอย่างหนักเลยแล้วก็คือค่าไตขึ้นไปเกือบวายหมอบอกแต่ว่าโชคดีที่ไปโรงพยาบาลทันแล้วก็นอนโรงพยาบาลอยู่2-3 วัน
อืม
แต่ก็แข็งแรงแล้วครับแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรครับผมไปดูอาการเขาแล้วครับเขาแข็งแรงคุยได้แบบเสียงแบบว่าเหมือนเดิมต้าห์อู๋คนเดิม
เอ๊ะ เสียงเป็นอย่างนี้เลยตอนแรก
เสียงเป็นอย่างนี้
ฝากผลงาน
<laughs> ครับ ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะครับผมกับซีรีส์รักไม่รู้ภาษาครับผมก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางแอป
ไม่รู้ภาษาครับ
oneD มี True ID แล้วก็มี iQIYI ประเทศไทยด้วยนะครับ
ก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ฝากผลงานเพลงของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับกับเพลงรักไม่รู้ประสาสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยแล้วก็มีผลงานเดี่ยวด้วยนะครับเพลงเป็นไรไหมของต้าห์อู๋นะฮะแล้วก็มีเพลงอะไรของเรา
อืมครับ ครับผม ครับผมก็เพลงง่ายๆของออฟโรดด้วยนะครับผมก็ฝากไปฟังกันได้ที่
ครับ
YouTube One Music แล้วก็ One 31นะครับ
ใช่ครับนอกจากนี้นะฮะเย็นนี้วันนี้วันที่21ใช่ไหมพี่วันนี้วันที่21นะครับวันนี้เรามี live session ของผมกับบูมสหรัฐนะครับเพลงเป็นไรไหมนะฮะเปิดฟังเป็นไรไหมจนให้คนเขาถามด้วยว่าเป็นอะไรไหม
เออ
มีหลายเวอร์ชันให้ฟังกันเลยเอาแบบสะใจเลยแล้วก็ฝากเพลงมองใจของน้องบูมสหรัฐด้วยแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมใครว่างๆมาดู
ไม่ใช่
live session ของต้าห์อู๋กับน้องบูมได้นะครับตอนเที่ยงตรงที่ทางวัน Music นะครับไลฟ์ใน YouTube นะครับ
อืมครับ
คร
ได้ครับ
ับถ่ายรูปกัน